ความเชื่อที่ผิดเกี่ยวกับการบริโภคอาหารของวัยเด็กตอนต้น 2-6 ปี ช่วงวัยที่สำคัญต่อการเจริญเติบโตและพัฒนาทางร่างกายและสมอง การได้รับสารอาหารที่เหมาะสมจะช่วยเสริมสร้างสุขภาพและพัฒนาการของเด็กอย่างมีประสิทธิภาพ ความเชื่อที่ผิด เด็กควรกินแต่ข้าวและสารอาหารหลักเพื่อให้อิ่ม ข้อเท็จจริงคือ เด็กในวัยนี้ต้องการสารอาหารจากหมู่ต่างๆ ไม่ใช่แค่คาร์โบไฮเดรตจากข้าวหรือแป้งเท่านั้น อาหารหลักควรประกอบไปด้วยโปรตีนจากเนื้อสัตว์ ไข่ นม และถั่ว รวมถึงไขมันดี วิตามิน และแร่ธาตุจากผักและผลไม้ หากเด็กได้รับแต่ข้าวและอาหารหลักโดยไม่มีสารอาหารอื่น อาจทำให้ขาดสารอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโต 2. ความเชื่อที่ผิดคือ การให้เด็กดื่มแต่นมเพียงพอต่อการเจริญเติบโต ข้อเท็จจริงคือ แม้ว่านมจะเป็นแหล่งของแคลเซียมและโปรตีนที่สำคัญ แต่นมอย่างเดียวไม่สามารถให้สารอาหารที่ครบถ้วนต่อการเจริญเติบโตของเด็ก เด็กยังต้องการธาตุเหล็กจากเนื้อสัตว์และผักใบเขียว วิตามินจากผลไม้ และใยอาหารจากธัญพืช หากเด็กดื่มนมนั้นมากเกินไป อาจเสี่ยงต่อการภาวะขาดธาตุเหล็กได้ค่ะ
ความเชื่อที่ผิดนะคะก็คือเด็กไม่ควรกินไขมันเพราะทำให้อ้วนนะคะข้อเท็จจริงก็คือไขมันเนี่ยเป็นสารอาหารสำคัญที่ช่วยพัฒนาสมองและระบบประสาทของเด็กนะคะโดยเฉพาะไขมันดีจากปลาถั่วอะโวคาโดและน้ำมันพืชนะคะดังนั้นการจำกัดไขมันทั้งหมดเนี่ยอาจทำให้เด็กขาดกรดไขมันที่จำเป็นและพลังงานที่เพียงพอต่อการเติบโตอย่างไรก็ตามนะคะควรหลีกเลี่ยงไขมันอิ่มตัวและไขมันทรานส์จากอาหารทอดและขนมขบเคี้ยวนะคะความเชื่อที่ผิดข้อ4นะคะก็คือเด็กสามารถกินขนมหรือขนมกรอบแทนมื้ออาหารได้นะคะความจริงนะคะก็คือขนมขบเคี้ยวส่วนใหญ่เนี่ยมักจะมีแคลอรี่สูงแต่ขาดสารอาหารที่จำเป็นดังนั้นมันจะทำให้เด็กกินเร็วแต่ไม่ได้รับสารอาหารที่เหมาะสม การบริโภคขนมที่มีน้ำตาลและเกลือสูงเนี่ยจะเพิ่มความเสี่ยงต่อความเป็นโรคอ้วนแล้วก็ปัญหาสุขภาพฟันของเด็กๆนะคะดังนั้นเด็กควรได้รับสารอาหารที่มีประโยชน์แทนขนมจำพวกผลไม้หรือว่าธัญพืชที่มีไฟเบอร์สูงค่ะ 5เด็กไม่ควรกินไข่ทุกวันเพราะจะทำให้คอเลสเตอรอลสูง ความจริงนะคะไข่เนี่ยเป็นแหล่งโปรตีนที่ดีและอุดมไปด้วยสารอาหารที่จำเป็นนะคะดังนั้นการบริโภคไข่วันละฟองในเด็กที่มีสุขภาพดีไม่ก่อให้เกิดคอเลสเตอรอลสูงนะคะแต่กลับช่วยเสริมสร้างพัฒนาการของสมองและร่างกายของเด็กค่ะ
6. นมข้นหวานสามารถใช้แทนนมสดได้ ความจริงนมข้นหวานมีน้ำตาลสูงและขาดสารอาหารที่จำเป็น เช่น แคลเซียม โปรตีนอาจจะทำให้เด็กได้รับพลังงานเกินความจำเป็น อาจจะเสี่ยงต่อโรคอ้วนค่ะ 7. เด็กควรหลีกเลี่ยงอาหารทะเล เพราะอาจจะทำให้เกิดภูมิแพ้ ความจริงอาหารทะเล เช่น ปลาเป็นแหล่งของโอเมก้า 3 ซึ่งมีประโยชน์ต่อการพัฒนาการของสมองค่ะ การหลีกเลี่ยงอาหารทะเลโดยไม่มีเหตุจำเป็นที่ชัดเจนอาจจะทำให้เด็กขาดสารอาหารที่สำคัญ อย่างไรก็ตามถ้าหากมีประวัติแพ้ควรปรึกษาแพทย์ก่อนบริโภคค่ะ 8. น้ำผึ้งเป็นอาหารบำรุงสุขภาพสำหรับเด็กเล็ก ความจริงเด็กที่ต่ำกว่าอายุ 1 ปีไม่ควรบริโภคน้ำผึ้งค่ะ อาจจะเสี่ยงต่อโรคโบทูลิซึม ซึ่งเป็นอันตรายต่อระบบประสาทของเด็กเล็ก สำหรับเด็กที่อายุ 1 ปีขึ้นไป บริโภคได้แต่ในปริมาณที่เหมาะสมค่ะ
ค่ะผลกระทบของความเชื่อที่ผิดเกี่ยวกับการบริโภคอาหารของเด็กวัย 2 ปีถึง 6 ปีนะคะก็คือเด็กอาจจะได้รับสารอาหารที่ไม่เพียงพอค่ะแล้วก็จะทำให้การเจริญเติบโตล่าช้าค่ะแล้วก็จะเสี่ยงต่อการขาดสารอาหารค่ะเช่นโรคโลหิตจางจากการขาดธาตุเหล็กนะคะแล้วก็จะเสี่ยงต่อภาวะโภชนาการเกินค่ะเช่นโรคอ้วนจากการได้รับน้ำตาลและคาร์โบไฮเดรตเกินไปค่ะสุดท้ายนะคะก็จะส่งผลต่อการพัฒนาการทางสมองและภูมิคุ้มกันค่ะ
ความเชื่อการบริโภคอาหารของเด็กวัย 6-12 ปีนะคะ เด็กวัยเรียน 6-12 ปีควรให้ความสำคัญกับอาหารเช้า รับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ วัยนี้มักจะเลือกอาหารที่มีอยู่ทั้งในและนอกโรงเรียนค่ะ และเข้าถึงได้ง่ายหรือใกล้ที่พักอาศัย ควรให้มีความรู้ทางโภชนาการและปลูกฝังพฤติกรรมการบริโภคอาหารที่เหมาะสมค่ะ ความเชื่อที่ผิดเกี่ยวกับการบริโภคอาหารในวัยเด็กตอนปลาย 6-12 ปีนะคะ อาจส่งผลเสียต่อสุขภาพเด็กในระยะยาวค่ะ ก็คือ 1 เลย การทานอาหารมื้อเย็นมากเกินไปจะทำให้เด็กบางคนอ้วน คิดว่าอาหารมื้อเย็นทำให้ตัวเองอ้วน แต่ในความเป็นจริงแล้ว การทานอาหารในมื้อเย็นไม่ใช่สาเหตุที่ทำให้เกิดการสะสมไขมันค่ะ หากเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ในปริมาณที่เหมาะสม การทานมื้อเย็นสามารถช่วยเสริมสร้างพลังงานได้นะคะ 2. การหลีกเลี่ยงข้าวแป้งเพื่อไม่ให้อ้วน บางคนอาจเชื่อว่าการหลีกเลี่ยงข้าวและแป้งช่วยให้ลดความอ้วนได้ แต่จริงๆ แล้วแป้งและข้าวเป็นแหล่งพลังงานที่จำเป็นสำหรับร่างกายค่ะ โดยเฉพาะในช่วงวัยที่ต้องการพลังงานในการเจริญเติบโตนะคะ
3. การทานอาหารฟาสต์ฟู้ดหรือขนมหวานอาจจะไม่มีผลเสียถ้าทานเป็นบางครั้ง การทานอาหารฟาสต์ฟู้ดหรือขนมหวานบ่อยเกินไปอาจจะทำให้เกิดปัญหาสุขภาพในระยะยาว เช่น โรคอ้วน โรคเบาหวาน หรือโรคทันตกรรม แม้ว่าจะทานเป็นบางครั้ง แต่ปริมาณมากหรือบ่อยครั้งอาจจะได้รับน้ำตาลและไขมันมากเกินไป 4. การไม่ทานอาหารเช้าจะช่วยลดน้ำหนัก แต่การข้ามอาหารมื้อเช้าจะทำให้ร่างกายขาดพลังงานในช่วงเวลาที่สำคัญของวัน และทำให้เกิดการหิวเกินไปในมื้อถัดไป การทานอาหารเช้ามีคุณค่าทางโภชนาการจะช่วยให้ร่างกายมีพลังงาน และสามารถทำกิจกรรมได้อย่างมีประสิทธิภาพ วิตามินซีและแร่ธาตุอะไรบ้างที่เด็กวัยเรียนควรได้รับ คือแคลเซียมมีความสำคัญต่อการเสริมสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรง แหล่งแคลเซียมอาหารได้แก่ ถั่วเหลือง นม และผลิต
สารอาหารหลักนะคะก็จะมี 1 ธาตุเหล็กจะช่วยเสริมสร้างเม็ดเลือดแดงป้องกันโลหิตจาง 2 ไอโอดีนกระตุ้นการทำงานของไทรอยด์ป้องกันโรคคอพอก 3 สังกะสีจำเป็นต่อการเจริญเติบโตและสร้างภูมิคุ้มกัน 4 วิตามิน A สำคัญต่อระบบเซลล์การมองเห็นและภูมิคุ้มกันค่ะก็จะสรุปได้ว่าการได้รับสารอาหารที่เพียงพอจะช่วยเสริมสร้างสุขภาพที่ดีแล้วก็ควรได้รับประทานอาหารที่มีประโยชน์และสมดุลเพื่อการเจริญเติบโตที่สมบูรณ์ค่ะ
วิตามิน B1 นะคะ มีส่วนช่วยในการเผาผลาญคาร์โบไฮเดรตค่ะ ถ้าเด็กขาดวิตามิน B1 จะทำให้เกิดโรคเหน็บชาค่ะ ซึ่งแหล่งอาหารที่มีวิตามิน B1 นะคะ ได้แก่เนื้อหมู ข้าวซ้อมมือ ถั่วลิสง ถั่วเหลือง แล้วก็งานะคะ ถัดมาคือวิตามิน B2 ค่ะ วิตามิน B2 ก็มีส่วนช่วยในการเผาผลาญคาร์โบไฮเดรตเช่นเดียวกันค่ะ แต่ยังเผาผลาญไขมันและโปรตีนด้วยค่ะ อีกทั้งยังช่วยส่งเสริมระบบประสาท ผิวหนัง ดวงตา และช่วยป้องกันไม่ให้เซลล์ถูกทำลายได้ค่ะ หากขาดวิตามิน B2 นะคะ จะทำให้เกิดอาการเจ็บคอ ริมฝีปากอักเสบทำให้เป็นโรคปากนกกระจอกได้ค่ะ วิตามินซีนะคะ จะช่วยในการต้านอนุมูลอิสระ ยับยั้งการสร้างสารก่อมะเร็งค่ะ หากขาดวิตามินซีจะทำให้เกิดอาการเบื่ออาหาร กระวนกระวาย อารมณ์แปรปรวน แผลหายช้า แล้วก็เลือดออกตามไรฟัน หรือที่เรียกว่าโรคลักปิดลักเปิดค่ะ
วิเคราะห์ผลดีต่อสุขภาพความเชื่อในวัยเด็กตอนต้น 2-6 ปีนะคะ 1. ช่วยให้เด็กสนใจในการกินอาหารมากขึ้นค่ะ การที่เด็กชอบอาหารที่มีสีสันและรูปร่างที่น่าสนใจ เป็นโอกาสให้เด็กทานผักและผลไม้มากขึ้นค่ะ โดยการตกแต่งให้สวยงาม 2. ช่วยสร้างนิสัยการกินผ่านการเรียนรู้จากผู้ปกครองค่ะ เด็กวัยนี้มักมีพฤติกรรมการเลียนแบบการกินจากผู้ปกครองค่ะ หากได้รับการส่งเสริมให้เด็กกินอาหารที่มีประโยชน์ตั้งแต่เล็ก จะช่วยสร้างเสริมพฤติกรรมที่ดีต่อสุขภาพในระยะยาวค่ะ 3. นะคะ ส่งเสริมพัฒนาการและเจริญเติบโตค่ะ หากเด็กได้รับสารอาหารหลากหลาย และเพียงพอจะช่วยเสริมสร้างร่างกาย ระบบภูมิคุ้มกันและพัฒนาการด้านสมองค่ะ
กระตุ้นให้เด็กมีวินัยและมีความรับผิดชอบในการเลือกอาหาร เด็กวัยนี้เริ่มมีอิสระในการเลือกอาหารมากขึ้น หากได้รับการปลูกฝังให้เลือกอาหารที่ดีต่อสุขภาพ เช่น อาหารที่มีประโยชน์ต่อสมองและร่างกาย จะช่วยให้เขารู้จักการดูแลสุขภาพของตนเอง ช่วยเสริมสร้างสุขภาพที่แข็งแรงสำหรับการเรียนรู้และกิจกรรมทางกาย วัยนี้เป็นช่วงที่ร่างกายต้องการพลังงานและสารอาหารที่รองรับเพื่อการเจริญเติบโต และกิจกรรมต่างๆ เช่น การเรียน การเล่นกีฬา ดังนั้นการเลือกรับประทานอาหารที่เหมาะสม จะช่วยให้เด็กมีพลังงานเพียงพอ ช่วยพัฒนาแนวคิดด้านโภชนาการและพฤติกรรมการกินที่ดี เด็กวัยนี้เริ่มเรียนรู้จากโรงเรียนและสังคมเกี่ยวกับประโยชน์ของอาหารแต่ละประเภท หากได้รับข้อมูลที่ถูกต้องจะช่วยให้พวกเขามีพื้นฐานในการเลือกกินที่ดีในอนาคตค่ะ
วิเคราะห์ผลเสียต่อสุขภาพ ความเชื่อเกี่ยวกับการบริโภคอาหารของเด็กมีผลกระทบอย่างมาก ต่อพฤติกรรมการกินและสุขภาพในระยะยาว หากมีความเชื่อที่ไม่ถูกต้องอาจนำไปสู่ปัญหาสุขภาพได้ การขาดสารอาหารจากความเชื่อผิดๆ เด็กต้องกินข้าวเยอะๆถึงจะแข็งแรง ทำให้เด็กบริโภคคาร์โบไฮเดรตมากเกินไป และอาจขาดโปรตีน ไขมันดี และวิตามินที่จำเป็นต่อร่างกาย โรคอ้วน และปัญหาน้ำหนักเกิน เด็กต้องกินเยอะๆ โตขึ้นเดี๋ยวผอมเอง เป็นการปลูกฝังให้เด็กกินอาหารมากเกินความจำเป็น
3. พฤติกรรมการกินผิดปกติจากความเชื่อทางสังคม เด็กดีต้องกินให้หมดจาน บังคับเด็กให้กินในปริมาณที่มากเกินไป จนไม่สามารถรับฟังสัญญาณความอิ่มของร่างกายได้ อาจนำไปสู่การกินมากเกินไปในอนาคต 4. ปัญหาทางจิตใจเกี่ยวกับการกิน ถ้าทำตัวดีจะให้ขนมเป็นรางวัล ทำให้เด็กมองว่าอาหารไม่ใช่แค่โภชนาการ แต่เป็นเครื่องมือในการควบคุมอารมณ์ อาจนำไปสู่พฤติกรรมการกินตามอารมณ์ในอนาคต เด็กต้องกินแบบผู้ใหญ่ไม่ต้องเรื่องมาก ทำให้เด็กเกิดความเครียดกับอาหารและส่งผลต่อต้านกับอาหาร
แนวทางในการแก้ไขปัญหานะคะ 1. ให้เด็กเนี่ยมีส่วนร่วมในการเลือกหรือว่าเตรียมอาหารให้เขาเนี่ยรู้สึกเป็นเจ้าของหรืออยากให้เขานะคะอยากจะลองอาหารใหม่ๆ 2. ใช้แนวทางในการกินอย่างมีสติให้เขารู้จักอิ่มหรือว่าหิวเมื่อไหร่นะคะ 3. ปลูกฝังพฤติกรรมการกินที่ดีนะคะโดยไม่ใช่การบังคับหรือว่าการให้รางวัลเป็นอาหาร 4. สนับสนุนให้เด็กเนี่ยได้มีการลองอาหารใหม่ๆหรือว่าหลากหลายขึ้นโดยไม่ได้มีการตัดสินว่าสิ่งนั้นเนี่ยแย่หรือว่าสิ่งนั้นดีนะคะ